แซ่บ
กินก่อนแล้วแม่ถิ่น แซ่บแล้ว
ก็ยังมีคนอยู่อยู่นะ
กินก่อนแซ่บก่อนไล่กินหลาย
เอออยู่นี่ดีกว่าค่ะแม่นู่น
ไล่กินเยอะ มาค่ะแอดบุญญาภานี่เสือ
แม่อยู่เหรอนี่แม่เขียวก็อยู่
ทำแบบนี้ให้กินนะคะปอกมะม่วงปอกนี่ค่ะเดี๋ยวแม่ถิ่นเป็นคนเป็นแม่ครัวแกงนะคะ
แม่เขียวก็อยู่ ก็อยู่ ไม่ได้ย้ายหมด
โอ้แถวบ้านบุญมะนาว
หาปกแน่เบิ้ง
ก็บอกย้ายหมดเลย
ลูก
ว่าซอก็จะไปเหรอ
เล็ก5 บาทค่ะ
ไม่ไม่
ไม่ได้ย้าย
ไหนล่ะหน้า
ว่าซอไม่ไป
ที่นี่ก็ยังแพงนะคะ
มาดูสิ
แต่ว่าหนูว่า
อยู่ที่นี่ก็ยังลูกละ2 บาท
ฮะ
3 บาท
ก็บอกว่าหน้าหน่อยหูหูหู
ย้ายไปน้อยกว่าอยู่เหรอ
เอาแคตตาล็อกขึ้นมาด้วยนั่นแหละดีแล้ว
แซ่บแซ่บแซ่บหวานหนูนะ เมื่อกินแคน
น้ำแน่
น้ำปลาเสือนะเค็มเค็ม
ตาลูปมา
กินน้ำกินน้ำ
หนูเสือปอกให้กินน่ะ
โอ้เสือทำอีกแล้วเสือปอกเหรอ
โอ้ บ่ได้
มากินเด้อแคนตาลูปกับมะม่วงเด้อ
ตื่นแล้วก็มากินต่อเด้อพี่น้อง
ปอกแคนตาลูป ไปดูเสือปอกแคนตาลูปไปเอามากินก่อนจะได้ไปดู
ยายหมอนของฉันมีคนดูไหมยายหมอน
มี หนึ่งคนแล้ว ก็เพิ่งขึ้นเนาะ
ลูกเล็กๆ5 บาทถ้าลูกใหญ่ 9 บาทโอ้
อืม
ก็มันอยู่ในเมืองเนาะ
เล็กๆ 5ใหญ่ๆ9
อะไร
5 9
อะไร
แม่บุญถินบอกเลข
มะนาวแม่บุญญาภาบอกว่าที่บ้านเขาน่ะ5 บาท
อืม
ลูกเล็กนะ5ลูกใหญ่นะ9
อืม
เอาเลยนะกีบนี้
เอาโลด
มีใครเอาครบยังยายได้ยัง
ได้ยังไม่ได้
ยังไม่ได้
โอ้นี่ไงยังมีอีกอยู่
นี่
มาก่อนเอาก่อนนะยาย
โอเค
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดโลดตามสบาย
มะม่วงนำเขียดเดินหลายรอบเนาะ
<laughs>
ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่เลยใช่ไหม
เขาเรียกคนรอบคอบ
เดี๋ยวได้ไม่ต้องเดินมาอีก
ไม่ต้องเดินหลายรอบฉลาดมาก
ขอบคุณนะคะ
มันหอนหลายมันหมุนติ๋วติ๋วอยู่พี่น้องเอ้ย
คุณซิมซิมเดี๋ยวดูให้
FC ค่ะทานแคนตาลูปกับมะม่วงนะ
ซิมซิมซิม
สายทานเห
คะ
ซิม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 
รอคะคุณสายทาน
เดี๋ยวเอาเม็ดมันไปตากแล้วไปปลูกนะเนี่ย
ว่ามองเห็น
ข้างหลังเนี่ย
สวัสดีค่ะสมอนชาแน
มะม่วงหาวนี่ขายตอนเย็นสวย
วางไปเลย
ลสมอนชาแนลนะคะ
ซิมโดนบล็อกนี้
ตาม
เสือพากินแซบแล้ว
ถ้าไป
กิน
ตื่น
ติดตาม
ยา
มาแล้วก็พากินแซบต่อ
ถ้าดูตอนเย็นนะ
และส่ง
เด้อพี่น้อง
หลับดี
คะโอ้ยสวย
สติก
ดีเนาะ
ค่ะ
เกอร์
นอนหลับแล้วตื่นมาทำ
คุณไทย
เยอะ
อะไรพา
คุณปุ้ยนะคะ
ไม่
กินแซบ
สวัสดีค่ะ
ได้ค่ะ
ต่อ
ช่วยส่งจะพลังบวกมานะคะ
แม่บอกค่ะโอ้
หลับแบบหลับสนิทเลย
ให้เป็นข่าวดังเลยเนาะพี่บัตรเนาะ
หลับสองรอบนะคะ
ไม่รู้เรื่องเนาะขอโทษ
ไม่ยูทูบเบอร์
เสือหลับ
ขออภัยด้วยนะคะคุณซิมซิม
ไง ที่
ตื่นมา
หรือเปล่า
ไปเป็นนางรำ
ก็พากิน
ก็เยอะ
คุณอึงยางนะคะ
ค่ะไม่ต้องกังวลเยี่ยม
ฮะคุณอะไรนะ
อึงยาง
อุ้ย
คุณยายมาแล้วคุณยายเดินมาสวยๆแล้ว
ไม่เคยไปช่องเสือเลยฝากช่องหน่อยนะคุณอึ่งยาง
เอาก็คุณเหม่งแสนบุตร
อ้าว
แล้วระบอเสือ
เขาผิดกฎก็เลยเปลี่ยน
กินไหมยายหมอน
เปลี่ยนชื่อใหม่
ชื่อ เปลี่ยนชื่อใหม่
เปลี่ยนชื่อใหม่
เพราะเขาบอกว่าขออะไรขอหอมขออะไรแล้วมัน
มาแล้ว
แม่มา
ไม่ได้เข้ามาไม่ได้
อ่ะเสือ
หวานมากอร่อย
เฮ็ดเบิ่งดู
แคตตาล็อกอร่อย
พัดลมบ่นั่นน่ะ
ยูทูบเบอร์
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
มาพัดเบิ่งดู คือของค่อยก็มีวะมันทาง
ให้ดูอะไรคุณ
เราก็เป็น
เงียบแต่
พิมพ์ต้องปิด
นางรำยูทูบเบอร์
อืม
มีผู้อันเขาส่งมาให้นะพัดอันไหนเนี่ย
ตาไหม 555คุณละออไม่แน่นะคะแม่บุญถิน
วุ้ ยจักไปเรียนมงใดเชื้อ
ถ้า
เอาหน้ามาเบิ่งดู
ผมมี
กินมะม่วงเหรอ
ผม
อู้
กินมะม่วงจากกรุงเทพมหานคร
มันเย็นไหมล่ะ
ถ้าเป็นสีแล้ว
เ
จำเป็น
ค่ะนะคะปรับแล้วนะคะมือไป
ได้ไปอยู่แถวกกตูมหรือกกกอกนะคะแม่ถิ่น
มันไม่เย็นหรอกแม่แต่ถือมางั้นแหละ
กี่บาท
มือไปโดนปุ่มใดปุ่มหนึ่งสักปุ่มหนึ่งแน่เลยนะคะ
มาได้เลยค่ะ แม่ถิ่นมีที่
เดี๋ยวเชื่ออันนี้เร่ง
อยู่ เนาะ
วันนี้ซูมกล้องวันนี้ซูมส่วนหาง
ถ้าคุณละออจะมาก็แม่ถิ่นก็จะให้อยู่นะคะ
แต่ว่า
ที่
ตั้ง
เป็น
บ้านแต่
อยู่
ภาระเปล่า
ให้อยู่คนเดียวนะคะ
ร้านแม่ดาค่ะ
เนาะ
นั่งอยู่ตรงร้านแม่ดา
บ้านแม่ถิ่นมีบ้านสวน
ช่วง
เป็น
อยู่นะคะ
คอช่วง
ภาระ
มีบ้านสวนอยู่เนาะ
คอนะคะ
แม่ไม่กินเลย
ร้านหนูนาก็จะอยู่ช่วงเขียดพอดี
แล้วก็จะมีที่
เดี๋ยวให้เสือทำก่อน
ผักหวานผักอะไรได้แหละค่ะ พอได้อยู่นะคะ
อร่อย
แต่มันเป็นบ้านไม้ธรรมดาธรรมดาเนาะ
เทน้ำปลาใส่เยอะเค็มเค็ม
ๆเอา
ถ้าคุณละออจะมาที่กกอกกกตูมแต่บ้านแม่บุญถินอยู่บ้านกก
แล้วก็ป้าย
ปลาไป
ตูมนะคะ
ไม่แน่ใจว่าองค์ปู่ยศสุวรรณ
แล้วบอก
อืม
ก็
นาคาเพิ่นจะเชิญไปไหมคะ
ยินดีต้อนรับนะคะ
ปลา
ปู่ยศสุวรรณนาคาเนาะ
แต่มาดูก็จะรู้แหละค่ะว่าอยู่ได้หรืออยู่ไม่ได้เนาะ
ตรงนี้นะคะ
ได้ไป
เพราะว่าถ้าใครเห็นบ้านแม่บุญถินนะคะ
ฮะ ฉันให้แม่บ้าน
เป็นบ้านแบบ
ยายให้บ้านเอาให้อะไรให้
แม่ๆนะคะ
อะไร
แกให้แล้ว
มองเป็นบ้านไม้ธรรมดาธรรมดานะคะ
อะไรอ่ะ
คุณซิ
อะไรคะ
ปลาร้า
มซิม มองเห็นอยู่นะคะแต่มีไฟฟ้านะคะมี
เอามาจากวัดด่านตรงนี้
ใครบอกให้เขาให้แล้วเขา
ไฟฟ้าอยู่
ถ้าเป็นสีนะคะคุณ
จะไม่เอาเลยถาม
ค่ะ
ปาขอบคุณค่ะ
อ๋อ
แอปตุ้ย
เขาบอกว่าฉันเอา
ขอบคุณนะคะ คุณละออ
ขอบคุณ
แล้วจะให้
ขอบคุณนะคะ
ถ้าเรา
หลาย
คุณยา
ทางนั้น
ไปกินอยู่ที่วัด
พานะคะ
เขา
ดา
คุณสาย
จะไม่ยอมเอา
เราไปดูที่วัดดา
ทาน
ๆขอบคุณหลาย
คลีจะมีพญานาคนะคะ
ขอบคุณค่ะคุณสายทานนะคะ
พญานาคคู่แบบองค์ปู่ปาริจิตนาคานี่แหละนะคะ
คุณซิมซิม
อะไรมานั่งอยู่ทำไม
ไล่อ่าน TikTok
ที่วัดนาคานะคะ
ไม่ให้เสือทำนั้นคุณจะทำอันนี้
เป็นบันได แล้วมารวมกันเป็นประโยค
ทำอะไร
ทำเสร็จแล้วเขาจะเข้า
ค่ะโอ้ แม่ถิ่นอ่านไม่เป็นนะคะ ไล่อ่านเนาะ
เสือพากินเราเด้อ
เป็นบันได
ขอบคุณค่ะ
พี่น้อง
สี่ทิศเลย
คุณสายทาน สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าเห็นค่ะ
เหมือนกับปู่ปาริจิต
อันนี้
สาย
เลย
จะเอากี่นาทีนี่
ทาน
แปดตนนะคะแปดองค์
ไม่
ไปยัง
มี
ไม่ได้ทาสีเหมือนกัน
บอ
มีใครเห็น
สี่
แต่เล็กกว่านี้นิดนึง
สายทานไหมคะ
FC มาทานมะม่วงเด้อ
คุณสายทานสวัสดีค่ะ
มีทีมช่างค่ะทีมช่าง
ไหนอ่ะ
ปั้นใหม่ได้นะคะไม่ต้อง
คุณสายทานสาย
ของเจ้า
โดนเนาะ
ทานเนาะ
มันโทรมายัง
ทีมช่างทำได้
มันแคป
แม่บุญญาภาเห็น
เยอะมากเลยเต็ม
มันให้เจ้า
ค่ะคุณ
วัดลานหิน
อันนั้นยัง
สายทานนะคะ
เลยนะคะ หลายร้อยตัว
อึ่งย่างปิดตาอยู่ไม่เห็นครับ
หน้าที่วัดลานหินเยอะมาก
สวัสดีนะคะ FC ทุกท่านค่ะคุณศรีดา
เราเองซิมซิม
สวัสดีนะคะ นั่งทานมะม่วงกันนะคะ
ให้ใบให้
สายทานก็คือซิมซิมเนาะ
หายเห็นเสื้อพี่เฟื่องเนี่ย
เอสซาบิล่าฟาตินซิมซิมสายทานมองเห็น
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
โอ้ทำไม
ทั้ง
ไม่
ทุก
มันร้อน
ลงไปบุญ
ค่ะขอบคุณ
และ
แล้วเสือ
ให้ไลค์ทุกอย่าง
FC ค่ะ
มันร้อนได้ร้อนดี
แมงวันมันหลาย
ตามนะคะ
จังเลยฮะ
ค่ะคุณซาบิล่าฟาตินเนาะเราเช็คให้ละ
เพิ่งได้เอาน้ำให้พี่แดงกินเมื่อวานเมื่อเช้านี้เองค่ะพี่ปัดค่ะ
แมงวันมันหลาย
สายทาน
ก็คือพี่แดง
ค่ะ
หนูคิดว่าไอ้ตัวนี้ตัว
แล้วทิ้งขี้เหร่แท้
ลืมมาใส่ตะกร้าให้เขาไปให้วัว
โหลดแอป Dropbox ก่อน
นั่นแหละแม่ดาเอา
เออ
ลืมมันลงไป
หมด
เครื่องที่ส่งมา
แล้ว
อย่าไปเก็บเด้อ
อันนี้เหรอ
ก็พี่แดงจองไว้นะคะ
มีเน็ตใช่ไหม
พี่แดงจองไว้แล้วก็พี่แดงก็ไม่ได้มากิน
แล้ว
คุณซิม
มีเน็ตใช่ไหม
ไม่ได้มากินเนาะ
มันมีแล้ว
เน็ตแรงใช่ไหม
เห็นบุญไหนคะหยอกหยอกหยอกค่ะ
ไม่ได้มากินเลย พี่แดงก็มากิน
พอเปิดเน็ตอยู่อ่ะ
คุณยายแดงนะคะ
นะคะ
คุณยายแดงขอบคุณ
เช้า
เน็ตนี้จาก
ที่ให้สติกเกอร์
แดงโซดา
ไหนเอา 4G
สีแดง
น้ำแดง
คุณ
FC
โซดา
ยายแดงก็
จ๋าสวัสดี FC
น็อต 2 คือ
คุณ
ทุก
ของใคร
สายทาน
ท่านนะค
น้ำแดง
อันนี้อั
ะ
โซดานะคะขายดี
นเปรี้ยวนะยายหมอน
เน็ตใครมาผ่านเนี่ย
เรา
กิน
เนี่ยอัน
ไป
ได้
เปรี้ยวนะ
ค่ะ
นะคะ
ไม่กิน
อยู่ที่ไหน
น้ำนมเย็นนมเย็นก็ขาย
ของเปรี้ยวไม่กิน
ทำไมมาถึงนี่
ดีนะคะแต่ว่า
ค่ะน้องซา
เอ้า
จักแล้ว
คนชอบ
บีราคน
ก็เธอ
รสชาติ
สวยนะคะคุณสายทาน
บอกว่าเอามาจากวังเยี่ยมเปรี้ยวไม่ใช่เหรอ
นมเย็นถ้าเป็นเด็กจะชอบมัน
ลืมเขาไม่
ของ
นะคะ
เห็น
มาจากบางเยี่ยมไม่เปรี้ยวนะ
มันโหลดได้ปะล่ะ
แอดบุญญาภาสวัสดีค่ะคุณยาย
เจ้าเอามาจาก
เวลา
แดงนะคะคุณละ
ใคร
ชง
อ้อ
มันให้ผู้ใหญ่กินผู้ใหญ่
เอามาจากไหน
ขอไปสมัคร
แล้วลุงพลบอก
หืม
เป็นคน
เจ้ามา
นะคะเวลา
สวน
จากไหน
ชง
แม่ถิ่นก็ได้
มาจากบ้าน
เอออาจจะเป็น
พอดี
ที่
ของลุง
นั่นแหละชงตอนเสิร์ฟ
บางเยี่ยมนะอร่อย
ผู้ใหญ่
แม่ถิ่น
นู่น
บอกมัน
ก็อาย
อยู่บ้านแม่
หวาน
นะสิคะเพราะว่าคุณละ
หวางนู่น
เหรอ
ออ
โหลด
อยู่บ้าน
นะคะเป็นมหา
อันไหนโหลดที่ไหนอะ
ในเสือเต็มอยู่
เศรษฐี ซื้อของแม่ถิ่น
ไม่เอาหวาน
เขามีโปรแกรม
ทุกวันแล้วจะมา
ข่อยหิ้วมาบ้าน
ชื่อ Dropbox
ให้เป็นคนสวนไม่ได้ค่ะ
แม่หวังหมดแล้ว
ต้องมาให้เป็น
ค่ะ
DRO
เถ้าแก่
เด็กชอบมันนะ
C
แม่หวังกินวันสองสามลูก
เด็กชอบมันเด็กชอบ
ค่ะขอบคุณนะคะหยอกหยอกหยอกนะคะ
มันอร่อย
คุณละอออย่าถือ
เมนูแดงโซดาแดงโซดาขาย
ว่าแม่ถิ่นเด้อแม่ถิ่นคนชื่อคนทรงเนาะ
สวัสดี 4 ล้านดวงใจนะคะ ตอนนี้นะคะช่องสมอนชาแนล
ขอบคุณค่ะคุณสายทานนะ
เย็นน้ำหวาน
ยังไม่มีอะไรเลยเนาะ
โหลดเข้าเครื่องนี้บอก
ฟาบิล่าฟาตูน
ไม่ยัง
โอ้ย
คุณบุญ
ไม่มีเลย
ยายก็โหลด
สวัสดีค่ะ
เครื่องนั้นไม่ใช่ได้
คลิปอยู่นะคะ FC
ฟาบิล่า
ไลฟ์สดไม่ได้ได้เครื่องนั้นน่ะ
จากน้องตูมตามยังไม่ได้นะคะ
ไม่
เก็บไว้กิน
ฟา
ไลฟ์สด
น้อง
ต่อ
บิล่าก็มีหลายร่างนะ
ตูมตาม น่าจะ
เขาจะเอา
คะแอดบุญ
ไป
เข้า
ญาภา
ขาย
อยู่ใน
ยังไม่ได้เจอ
YouTube
สวัสดี
กัน
ยาย
นะคะ FC ทุกท่านนะคะ
นั่นแหละไม่ใช่ไลฟ์สด
น้องตูมตามไป
สวัสดีค่ะ
เป็นวิดีโอ
ขายอยู่ที่เต่างอย
คุณสีดาคุณยองกดให้แล้วเด้อ
เครื่องนี้มี YouTube ไหม
ขอบคุณค่ะ
เอาเสื้อผ้าไปขายที่เต่างอย
มาค่ะมาค่ะ
นี่ยายลองก็ให้แอดเสือทำอะไร
ไม่มี
ใช่
ให้ไม่รู้นะ
เมื่อเช้าเจอน้องตูมตาม
ไม่มีเหรอ
แบบเห็นมาเอา
ทำไมหนูไม่มี
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
เสื้อผ้านะคะ มาเอา
เครื่องนี้ไม่
แอดฟาบิล่า
เสื้อผ้าแต่ว่า
ได้ไลฟ์สด
ฟาตูนสาย
ไม่หวัง
เพียงแต่คุยกับ FC
ทานลองไปใหม่ค่ะ
เพื่อที่จะไป
เฉย
ลองกดสติกเกอร์
เปิดขายที่เต่างอย
ๆอะ มีอยู่อันเพลงน่ะ
น้อยๆคลิป สั้นๆนะคะ
โดนปูน
สวัสดี
ขอบคุณค่ะคุณ
ซีเมนต์
2 ล้านดวงใจนะ
บุญขอบคุณ
แหวนมา
คะช่อง
นะคะ
ช้าง
เสือมีอยู่ 63 ท่านนะคะ
นี่ทำปูนไม่ได้ถอดแหวนเป็นอย่างนี้เลย ปูนซีเมนต์ไม่ได้
เอาได้กินทุกคนแล้วบอก
ช่องยายมีอยู่
ได้เคไหม
ได้ครับ
300ท่านนะคะ
ปูนนะ
มันอร่อยเด้อ
คณะช่องเสือนะ
ขาวๆ
โอ้เครื่องนั้นมาใส่นี่เครื่องนี้มันทำคลิป
ช่องเสือมี 63 ล้านดวงใจช่อง
ช่องแหวน
ไลฟ์สดได้
ยายมี 300 ดวงใจ
ใช่
แม่นบอกเสือ
ของฉันมี
หรือว่า
ไปลอง
500 ดวงใจ
อร่อยมากเลยนะคะ
ปูนซีเมนต์ไปอยู่ในร่องแหวน
มะม่วง
เอาสวัสดีนะคะ FC ทุกท่าน
มันเป็นลายดี ได้ลายเลย ปกติมันจะดำใช่ไหม พอดีเลยได้ลาย
อัดคลิปไว้แล้วก็มาไลฟ์สดบางทีคลิปมันก็เลยไม่
ปกติเครื่องไหนที่ถ่ายคลิปอัพ
ค่ะใช่
เสร็จสักที
แล้วเครื่องไหนไลฟ์สด
สวัสดีค่ะคุณประสิทธิ์ค่ะคุณประสิทธิ์
โอเค มีสามเครื่อง เครื่องนี้เอาคุยกับ FC ไลฟ์ไม่ได้
วรรัตน์นะคะสวัสดีนะคะคุณประสิทธิ์วรรัตน์ค่ะ
เรียกก่อนเนาะ
อย่าทำเล็บ
เวลา FC โทรมาห้ามเข้าสองเครื่องนี้ เข้าแต่เครื่องนี้
ทั้งบุญ
คุณพันจอมแปงคุณยอง
เครื่องนี้
อยากทำทั้งเล็บอยากขายทั้ง
สวัสดีค่ะขอบพระคุณนะคะ
คน
ลอง
แบบเจ้าโทรมานี่เครื่องนี้คอยก็รับได้
วันนี้ก็ ร้อนมากนะคะ
คุณจีรานะคะ
แต่ว่าไลฟ์สดไม่ได้ทำอะไรไม่ได้มีไลน์มีอะไร
นางตานีหามา
FC ได้
ไม่ค่อยออกมาเนาะ
เออยาเมารถลงเรือเป็นเหนือลงใต้พกไว้ประจำ
สงสัย สงสัยไปหาผักหวาน
เวลาคุณเจอขึ้นรถเลยกินเลย
อันนี้ไลฟ์สดอันนั้นทำคลิป อันนี้
นาง
ขึ้น
เวลา
ตานีหนึ่ง
เครื่องบินก็ไม่เมา
FC โทรมาจะได้ไม่ต้องเข้าสองอันนี้
พันอ๋อ เขาทำเกลอใหญ่แล้วค่ะเขาไปเอ
สงสารเปรี้ยวมันมากเลย
ทำอะไรไม่ได้
าต้น
สงสาร
อันนั้น
ยางมา
นมเปรี้ยว
นะแค่
ขาย
มากเลยนะ
FC มา
นะคะ
คะอยาก
พบปะเราเฉยๆ
เคยพาไปหาหมอแล้วก็ถามหมอว่า
ค่ะวันนี้ก็ถามไม่ผิดอยู่เหมือนกันว่าจะเอาไหม
มียาแก้หมาเมารถไหม
มันจะได้หรือเปล่าเราอ้อให้โหลดอันไหน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาให้เอา
นี่แหละโหลดแอป
หมอบอกไม่มีนะคะ
ไปถ่ายรูปให้นางดูก่อน
แอดพิบัตินะคะที่แอดพิพัฒน์กาบอกว่าคุยกับตูมตามด้วยค่ะ
กำลังโหลดแอปอยู่
ป้าท้ายแกรอป้าท้ายบ้านจะมอบให้พร้อมกัน
พี่ละออสวัสดีค่ะ อ๋อเสริมอะไรให้คุณละออเนาะ
ถ่ายคลิปด้วยกันอ๋อ ป้าท้ายบ้านก็ขี้เหงานะคะ
จ๊ะเอ๋ แอดบุญ
ตอนนี้